สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เที่ยวไหนดีครับ ตอนนี้เรากำลังขับรถมุ่งหน้าสู่เขาค้อนะครับ ก็ครั้งหนึ่งเราเคยมาเที่ยวที่เขาค้อแล้วนะครับ แต่วันนี้เราก็มาอีกหนึ่งรอบนะครับ เราก็มุ่งหน้าจาก EP ที่แล้วนะครับ มุ่งหน้าจากเชียงคานมาสู่เขาค้อเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้บรรยากาศคนค่อนข้างจะเยอะครับ แล้วก็ช่วงนี้ฝนตกครับ มีหมอกบางๆนะครับ ตอนที่เราขับรถมานะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศดีใช้ได้นะครับ แต่ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปยังที่พักก่อนนะครับ ที่พักเรานั้นอยู่ใกล้ๆระหว่างเขาตะเคียนโงะกับอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะครับ ซึ่งเราก็ออกมาอยู่โซนนอกๆนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจุดที่คนเยอะหรือจุดที่แบบคนไปเที่ยวกันเยอะก็น่าจะอยู่แถวๆตัวอำเภอหรือว่าไปรษณีย์อะไรอยู่ตรงนั้นนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปตรงนั้นนะครับ เราเลี่ยงๆมานะครับ ทางโซนทางอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เรามุ่งหน้าไปยังที่พัก แล้วก็ไปดูที่พักกันดีกว่าว่าที่พักเป็นอย่างไร
เมื่อเรามาถึงเขาค้อครับ หมอกจางๆที่ไม่ใช่ควันก็มาต้อนรับเราครับ พร้อมกับสายฝนบางๆที่ไม่หนักมากสักเท่าไหร่ ทำให้เห็นบรรยากาศที่สดชื่นนั่นเองนะครับ ในอุณหภูมิที่อยู่ประมาณ 23 องศา ไม่หนาว ไม่ร้อนจนเกินไปครับ ทำให้เรารู้สึกสดชื่นครับ และตรงที่เห็นไกลๆตรงนั้นก็คือหมอกครับ ถือว่าเป็นหมอกแรกของเราในปีนี้ที่เราตามหาหมอกในปี 2566 นั่นเองนะครับ เราเดินทางมาทางวัดผาซ่อนแก้วครับ เราก็จะผ่านทุ่งกังหัน และก็รีสอร์ทหลายๆที่ครับ แล้วก็จุดหลายจุดที่คนไปเที่ยวครับ ในช่วงนี้ครับที่เราไปในช่วงเดือนตุลาคมนะครับ และเป็นช่วงที่คนเนี่ยไปเที่ยวเยอะเพราะว่าเป็นช่วงหยุด 3 วันครับ ก็ทำให้มีคนเนี่ยไปเที่ยวหนาตาพอสมควรครับ แต่ว่าเราเนี่ยมุ่งหน้าไปยังบริเวณอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงครับทำให้บริเวณตรงนั้นเนี่ยคนไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าสถานที่ที่คนฮิตกันก็น่าจะเป็นช่วง ไปรษณีย์เขาค้อนะครับ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ย บริเวณสูงและอาจจะเห็นหมอกได้ดีนะครับ แต่ว่าผมเลือกที่จะเข้าไปอยู่ในสายหมอกนั่นเองนะครับ ก็เลยเลือกสถานที่ที่ค่อนข้างเงียบสงบ แล้วก็คนไม่พลุกพล่านเท่าไหร่นะครับ ที่พักของเราที่เราเลือกครับอยู่ระหว่างเขาตะเคียนโงะและทุ่งแสลงหลวงนั่นเองนะครับทำให้จุดบริเวณเนี้ยก็ยังมีที่พักเลือกได้หลายสไตล์หลายราคาหลายรูปแบบกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครไม่สะดวกในการจองก่อนก็สามารถ walk in ได้ครับ เพราะว่าสถานที่พักในเขาค้อนั้นค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยครับ ส่วนสถานที่ของเราจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
ตอนนี้เราถึงที่เขาค้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเราก็ได้ห้องครับ อยู่ในตัว เขาค้อนั่นแหละ อยู่ระหว่างเขาตะเคียนโงะกับทุ่งแสลงหลวงนะครับ ชื่อว่า A&B Miracle Resort นะครับ ก็มันจะมีอยู่2โซนนะครับ ก็จะมีโซนที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ กับโซนที่อยู่ข้างล่างนะครับ ซึ่งวิวเนี่ยก็คือถ้าเราอยู่บนระเบียงหน้าห้องตรงนี้เราจะเห็น หมอกบริเวณตรงนู้นไกลๆนะครับ ตอนนี้ฝนตกก็เลยพาไปเดินข้างล่างไม่ได้นะครับ ก็เลยอยู่ตรงบริเวณหน้าห้องนะครับ แต่เราก็เห็นทิวหมอก บางๆ แล้วก็เมฆอยู่ตรงนู้นนะครับเพราะตอนนี้ฝนมันตกอยู่นะครับ ซึ่งที่จอดรถจะอยู่ตรงนี้เนี่ย ที่จอดรถเนี่ย จะอยู่ด้านหลัง ตรงนี้เลย ด้านหลังบริเวณตรงนี้นะครับ เห็นไหมที่จอดรถจะอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ทางออกอยู่ตรงนี้นะครับ นะ ตอนนี้คือทางนี้มันสว่าง มันก็เลยทำให้ หน้าเราจะมืดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในห้อง ซึ่งนี่ ระเบียงตรงนี้ หมอการนั่ง กินข้าวนั่งหมูกระทะมากครับ มีบริการด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงอาหารกันทีหลัง เราเข้าไปดูห้องก่อนครับ บริเวณห้องนี่คือประตูห้องเข้าไปข้างในนะครับ พอเราเปิดประตูเข้าไปข้างในครับปึ๊บนี่ครับ ภายในห้องก็จะเป็นห้องโถงใหญ่1ห้อง บริเวณตรงนี้ครับ ห้องโถงใหญ่ ซึ่งห้องโถงใหญ่ก็จะมีโซฟา นั่งอยู่ตรงนี้กับ CEO 2 คนนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ทีวี เนี่ยครับ อ้าวมองเหรอ เอาพูดสิ
จ้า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 
เอาพูดสิ เอาอยากพูดพูดเอา อ่ะมองอะไรวะ พูดอะไรวะ
ไม่เอา
อ่ะพูดสิอยากพูดไม่ใช่เหรอ
บ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดีครับ
<laughs> นะครับห้องโถงนะครับ ก็จะมีทีวีนะครับ มีตู้เย็นนะครับ แล้วก็จะเป็นห้องโถงกว้าง มีแอร์ด้วยนะ ข้างนอกห้องโถงจะมีแอร์1ตัวนะครับ ส่วน ตรงนี้ข้างในจะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็อยู่ที่นอกครับ ห้องน้ำก็จะมีชักโครกอ่างล้างหน้า แล้วก็น้ำอุ่นนะ สบู่มีนะครับ กระจกมีนะครับ นี่ข้างในนะครับ ส่วนห้องนอนก็จะขึบไปนิดหน่อย นี่ ห้องนอนจะแยกครับ นี่เป็นห้องนอน เตียง6ฟุต นอนได้2คนนะครับ มีกระจกนะครับ มีราวแขวนเสื้อผ้าให้บริเวณนี้ ซึ่งที่เรานอนเนี่ยก็จะเห็นวิว ข้างนอกห้องเหมือนกันนะครับ ข้างนอกห้องเหมือนกัน ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไฟ หัวเตียงเห็นไหมสลุมสลัวสลัวได้โอเคนะครับ แล้วก็ในห้องมีแอร์อีกหนึ่งตัว คือเป็นแอร์2ตัว แอร์ห้องโถงกับแอร์ข้างนอก แอร์ห้องโถงกับแอร์ข้างในห้องนะครับ ก็เขาเรียกว่าเสริม ถ้าเสริมไม่เสริมได้ประมาณ2คนมั้ง ผมไม่แน่ใจนะ เสริมได้2คนนะครับ นี่คือบรรยากาศข้างในห้องนะ ก็ถือว่ากว้างอ่ะ กว้างเลยแหละ อยู่กันแบบว่าเหมือนบ้านเลย บ้านหลังนึง แล้วเราก็สามารถจะมองเห็นวิวทิวทัศน์บริเวณ ด้านหน้าห้องได้ ซึ่ง ทางเจ้าของรีสอร์ทเขาบอกว่า จะมี หมอกบริเวณ ตรงนี้ ยามเช้าเมื่อเช้าที่แล้วก็มีหมอกอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็สามารถดูวิวได้ตรงนี้ หรือจะไปเขาตะเคียนโง่จากนี้ไปก็นิดเดียว ไม่กี่กิโล ไม่กี่ร้อยเมตรนะครับ หรือจะเข้าไปทางนู้นข้างในก็จะเป็นทุ่งแสลงหลวงนะ เดี๋ยวเราจะไปไหนกัน เดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีนึง เพราะว่าตอนเนี้ย ฝนตก เราก็เลยยังคาดการณ์ไม่ได้กะว่ารอให้
เบา
ฝนมันเบาลงสักนิดนึงนะ แล้วก็ค่อยวางแผนกันว่าเราจะเดินทางเข้าไปชมธรรมชาติที่ทุ่งแสลงหลวง หรือ เราจะหรือจะไงนะ เพราะตอนนี้รอให้ฝนซานิดแดดเริ่มเปิดฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะครับ ฟ้าเริ่มเปิดแล้วไปเดี๋ยวเราไป กันที่ฟ้า
มองอะไรเนี่ยมอง
ตอนนี้เราเดินทางออกมาจากที่พักนะครับ ก็กะว่าจะวิ่งไปทาง ทุ่งแสลงหลวง ฝนตกพรำ
ก็จบพัมพัม
ๆแดดออกนิดหน่อย นะ ไปเดี๋ยวไปเดินทุ่งแสลงหลวงขับรถเล่นกันดูดีกว่าว่า ทุ่งแสลงหลวงข้างในมีอะไร สนใจไหมไปดีฝ่า ตอนนี้เราเลี้ยวเข้ามา สู่ถนนที่จะมุ่งหน้าไปยังทุ่งแสลงหลวงนะครับ
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, Never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
ข้างในนี่ยังขับเข้าไปได้ไหมครับ ข้างใน
ที่ไหนครับตรงไหน
ไม่รู้ผมเคยมาแค่ตรงที่ทำการไม่เคย
มาพักไหมครับมาพักไหม
ไม่ได้พักครับ
ไม่พัก
แค่ขับมาเที่ยวเล่นข้างใน
ตอนนี้เราปิดแล้วนะครับ
อ๋อคือข้างในเข้าไปสุดไม่ได้ก็คือแค่อยู่ตรงแค่ตรงที่ทำการอย่างเดียว
ครับผม ตอนนี้ปิดหมดเลยเพราะว่าปิดบ่าย 3 โมงครับ
อ๋อคือในปิดบ่าย 3 โมง
ครับผม เปิดให้เข้าตี 5:30ครับ
อ๋อตรงทางนู้นทางเข้าไปข้างในใช่ไหม
ครับผมครับผม
อ๋องั้นเข้าพรุ่งนี้ดีกว่า
ครับผม
อ๋อแต่ว่าคือเข้าไปตรงนี้แค่ตรงที่ทำการตรงนั้นแค่
ครับครับครับ
อ๋อแต่ตรงนี้ก็ยังมีคนกางเต็นท์ก็มีใช่ไหมครับ
มีครับมี
อ๋อ งั้นพรุ่งนี้มาพรุ่งนี้ดีกว่า
อ่า
อ๋อพรุ่งนี้เปิดให้เข้าตอนเช้าเข้าไปข้างในนู้น
ครับผม
อ๋อผมไม่เคยเข้าไปเห็นเขาแบบข้างในเข้าไปอะไรได้
ได้ครับ
ข้างในเข้าไปดูมีอะไรอะครับ
มันเป็นทุ่งหญ้าเป็นทุ่งหญ้า
เป็นทุ่งหญ้าใช่ไหมครับอ๋อโอเคโอเค
ครับผม ครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
และเราก็เดินทางกลับมายังห้องพักครับ เพราะว่าเป็นเวลาเย็นมากๆแล้วครับ เราก็เลยมานั่งพักผ่อนกัน3คน ดูพระอาทิตย์ตก กับหมอกบางๆที่อยู่ไกลๆครับ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากกับอากาศเย็นๆประมาณอุณหภูมิ 22 องศาเซลเซียสครับ เป็นเวลาของครอบครัวที่ CEO ตัวน้อยได้มาเรียนรู้ธรรมชาติหลังจากที่เราไม่ได้เดินทางแบบนี้มานานหลายเดือนแล้วครับ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นเดินทางที่ดี อีก อย่างหนึ่ง สำหรับเรา3คนกับครอบครัวเที่ยวไหนดีด้วยนะครับ
ตอนนี้เวลาประมาณ 5 ทุ่ม 36 นาทีนะครับ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ประมาณ 20 ถึง 22 ตอนนี้ก็คือ บรรยากาศอะ มันอยู่เหมือนเมืองในหมอกเลย ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า แต่แบบ หมอกมันลงอะ แล้วก็อากาศเย็นมากเลยอะ ดูสิ ดูเห็นเปล่า แต่ว่าแบบ มันเป็นหมอกหมอก เต็มเลย อากาศเย็นมาก มีมดด้วย ฝนหยุดตกแล้ว บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ ขนลุกไหม หนาวเลย
ไม่มี
หนาวไม่พอ
หนาวไม่พอ
รอดูตอนเช้า รอลุ้นตอนเช้าอีกทีหนึ่ง
ใช่ทำตุ้นตอนเช้าอีกทีหนึ่งแล้วกัน
ถ้าฝนตกก็จบนะ
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
สวัสดียามเช้าครับ ที่เขาค้อ บรรยากาศวันนี้ถือว่า มีหมอก ฟุ้งๆมา แล้วก็อากาศก็ประมาณสัก น่าจะ20พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะ ขึ้นสูงแล้วด้วย แต่ยังฝ่าแสงมองไม่ได้นู่นตรงนู้น พระอาทิตย์ <laughs> หมอกยังฟุ้งอยู่นะครับ ยังเต็มอยู่ ก็เลยทำให้ <coughs> มองมาแบบไม่ดูขมุกขมัวหน่อย นะ ตอนนี้คือบรรยากาศรีสอร์ทนะครับ มันก็จะเป็นห้องๆแบบเนี้ยหลังๆที่เรา <coughs> อยู่กัน นะครับ นี่เรากำลังเดินเล่นๆรอบๆรีสอร์ท คือเมื่อวานมาถึงก็ถึงเร็วแหละแต่เราฝนมันตก
ฝนตก
เราก็ได้ไม่ได้มาเดินเล่น กัน ตอนเย็นๆนู่นหมอก คือตอนนี้เราอยู่ในวงหมอกแหละ มันก็เลยดูแบบฟุ้งๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยู่สูงกว่านี้ก็จะเห็น หมอกแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ อยู่ข้างล่าง นะ อย่างนี้ก็ดูอากาศฟินๆบรรยากาศก็ดี
ว่านหันมานี่
ซึ่งในรีสอร์ทนะครับ ก็จะมีบ้านทั้ง หลังเล็กหลังใหญ่ ซึ่งหลังใหญ่ก็จะเห็นข้างบนเนี่ยเห็นไหม เป็นระเบียงข้างบนอย่างนี้ นะครับ ส่วนหลังเล็กก็จะเป็นเล็กๆอยู่ฝั่งนี้ ต้นไม้บัง <coughs> ซึ่งเรานอนอยู่หลังนี้ นี่แหละนอนหลังนี้ เห็นไหม แล้วก็นี่หลังเล็กๆก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่เดินลงไป แต่ไม่มีที่จอดรถด้านหน้านะครับ ต้องไปจอดตรงนู้นแล้วก็เดินมา นี่สิ่งนี้แล้วเราจะมากินอาหารเช้ากัน ครับ <coughs>
น้องกี่เดือนแล้วคะเนี่ย
3ครับ
โอ้3 เดือนเหรอ
ครับ
นี่ไงแถวนี้
<laughs> นี่คืออาหารเช้า ดูมีอะไรบ้าง ว้าว
ต้ม
ข้าวต้มน่ากินมากเลย
หมูเห็ดหอม
โอ้ข้าวต้มน่ากินมากเลย <coughs>
มุมที่เราอยู่แล้วก็เห็นมี หมอกลงมาฟุ้งเชียว โอ้มืดเลยหน้ามืด โอเคเดี๋ยวเราไปกินข้าวต้มกันดีฟ้า แฮ่
กล้องมันหันไปทางนู้นนะ
<laughs> ตอนนี้เราถึงกันที่ ม่องเกะ
ม่อนแกะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เพิ่งเปิดใหม่ และได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้นะครับ ค่าเข้าในการเข้าไปยังม่อนแกะนั้นคนละ 100 บาทนะครับ และ หางตั๋วสามารถนำไปเป็นส่วนลดค่าเครื่องดื่มภายในม่อนแกะได้นะครับ เมื่อเราเดินทางเข้ามานั้นก็เตรียมหมวกเตรียมร่มให้ดีๆนะครับ เพราะว่าบริเวณม่อนแกะนั้นไม่ค่อยมีร่มไม้นะครับ ก็จะร้อนนิดนึง แต่ช่วงที่เราไปก็โชคดีครับ ก็คือแดดไม่แรงครับ ก็ทำให้เดินสบายๆชิลๆครับ ลักษณะของม่อนแกะนั้นเป็นลักษณะของทุ่งหญ้าที่ปล่อยแกะเลี้ยงไว้บนเนินเขาครับ เราสามารถถ่ายรูปกับน้องแกะ ได้ ทั้งหมดบริเวณนี้เลยครับ
เห็นควายเผือกไหมลูกหนุนควายเผือก มีควายมีวัวด้วย ฮะ หนีไปแล้ว กลับไปแล้วง่วงนอน ตอนนี้กำลัง เดินมายังจุดกางเต็นท์หมวดการทางหลวงเขาค้อนะครับ ที่ใครหลายคนเนี่ย มากางเต็นท์กันได้นะครับ ก็มาดูพื้นที่นะครับ บริเวณด้านขวามือตรงนู้นนะครับ ก็จะมีห้องน้ำ ที่เป็นลานกางเต็นท์นะครับ ให้บริการนะครับ แล้วก็จะมีโซนที่เรียกว่าเป็นจุดชมวิวก็ที่ห้าม กางเต็นท์นะครับ ห้ามกางเต็นท์ก็เป็นตรงจุดชมวิวนะครับ แต่บริเวณนี้เป็นบริเวณหญ้านะครับ สามารถที่จะ มา กางเต็นท์ได้นะครับ เป็น จุดกางเต็นท์ฟรีครับ นะฮะโดยข้อห้ามก็คือห้ามเสียงดังแน่นอนครับ ไปกางเต็นท์ห้ามเสียงดังนะครับ 2ห้ามดื่มสุราและต้องรักษาความสะอาดนะครับ ที่ใครจะมาใช้บริการที่นี่ ส่วนวิวก็จะเป็นวิวที่เห็น เขาเรียกว่า ทิวเขานะครับ ทิวเขาที่เราเห็นกันนะครับ ก็จะเห็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลานหญ้า นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นลานหญ้า ส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสถาปัตยกรรมอนุสาวรีย์ สามารถมาถ่ายรูปได้นะครับ ก็พูดง่ายว่าบริเวณเนี้ย มากางเต็นท์ ได้นะครับ ส่วนทางลงนู้นเป็นอะไร อ๋อ ไม่ใช่ ก็เป็นหน้าผานะครับที่ ลงไป ข้างล่างนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีครับนะครับ ถ้าใครมาแล้วยังหาที่พักไม่ได้ มีเต็นท์มาก็มากางได้ มีร่มไม้แค่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราเดินทางมุ่งหน้ากลับไปยังเพชรบูรณ์ครับ ว่า เพชรบูรณ์มีอะไร แล้วก็ไปหาอะไรกินด้วย ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบเที่ยงแล้ว ไปกันดีกว่าไป
และนี่คือทั้งหมดของการเดินทางมายังเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ หากเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เที่ยวไหนดีด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของคลิปใหม่ๆของเที่ยวไหนดีครับ วันนี้เที่ยวไหนดีลาไปก่อนแล้วเจอกันครั้งหน้ากับเที่ยวไหนดีไดอารี่การท่องเที่ยวที่ไหนดีเราไปเที่ยวกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย